นี่นะ ไปสู้
อ่าพี่ไข่เชิญครับ
ไปไปลุกไปแพ้แล้วลุกเลย
นี่ไม่ยอมอ่ะไม่ ไม่ยอมให้ตูเข้าใจไหมไม่ยอม ผมความนะ นี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวดีนะให้กิมลองกับพี่ชัยนะ สู้มาเว็บไซต์ของแกหน่อยเราอย่าไปยอมพวกเรามะ เราอย่าไปยอม
เดินขวานี่
ซ้ายแล้วไปซ้ายแล้วเมื่อกี้ซ้ายแพ้ทีอะ
ม้าซ้ายหรือไม่ซ้ายครับ ม้าซ้ายหรือไม่ซ้ายครับ
ไม่ซ้ายไม่ซ้าย
ไม่ซ้าย
มีปัญหาอะไรกับเด็กวัยรุ่นไหมนี่
แล้วพี่โอเดินอะไรไป
กูคิดก่อนแล้วกันนะ
เอาเขากินแล้วเขากินแล้วอะไรเล่นก่อนเดี๋ยวกลับไปดูเทป
อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนั่งมาม้าขวาหรือเปล่าพี่ แต่แต่พี่ชัยเนี่ย เออผมเนี่ยอัลไซเมอร์เนี่ยมีอันนี้ก็ดีนะผมจะได้กลับไปดูได้ว่าผมจำไม่ได้ผมเดินอะไรไป
คืออย่างเงี้ยสมองมันใช้เยอะมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่ ก็โถไม่กลัวหรอก เห็นเป็นเห็นเป็น รุ่นพี่เราเลยหลบให้เอาจริงเราไม่ได้กลัวนะ
ไอ้นี่เป็นแชมป์ปากน้ำเก่านะ
มันเป็นอดีตแล้วกิมนี่บอกเลย ก่อน โอ้โห พี่ใหญ่ที่มานี้เราจะเสียกระบวนป่ะ เรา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  พี่กำลังงงเนี่ยว่ามันใครมันได้เปรียบใครตำแหน่งแบบ แต่ถ้าเราเดินเฉิบเดียวกัน เรา พี่ชายเขาเล่นหน้าพี่ยัง มีเวรนะมันอาจจะเสียเปรียบก็ได้ แบบบางบางคนก็ เขาก็เอาสูง เห็นไหมเขาก็เอาสูงอยู่แล้วเนาะ
แล้วเราก็ลุยไปตรงกลาง
เออเดี๋ยวพวกอย่างวนมาอย่างนี้อะไรแบบนั้นเดี๋ยวเจอกันพี่ชัยน้องไม่กลัวหรอกนี่นี่กูอย่างเดียวเลย เราเล่นท่าไอ้มาดูสิ วัดใจเลย
พี่นี่เคยมาไหมตรงเนี้ย
ไม่ไม่แน่ใจแต่ไม่เคยมาด้วยกัน เอาเป็นว่าเราต้องยอมอ่ะต่อให้เสียของรักแหละเพื่อชัยชนะเราจะบุกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่กลัวหรอก
ไหนลูกรักไม่ใช่เหรอไอ้กระโบน
ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวแทงให้เม็ดกินเลยแทงไม่ใช่นี่
หมดเลยแต้มหมดเลย
เฮ้ยเม็ดกิน โคนเม็ดพีนองกับ เฮ้ยม้าม้ามันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่ กินเข้าไปครับนี่ กินกินพี่ชายเขาจะจะเล่นท่าม้าแปลกๆกับเราเราไม่สนใจเทก็เลยครับ มันไม่ใช่เหี้ยอะไรใช่ไหมพี่ชายมันเสี่ยงเหี้ยมากมันเสี่ยงก็ไม่ได้มันต้องเฉียงอย่างเดียว สับสับสับ มามานะครับ เอาแล้วพี่ชายจะคืนความสุขให้น้อง
นี่แกโอเคป่ะพี่ นี่แกโอเคป่ะ
เป็นของเราแล้วไม่มีเม็ดซ้ายเม็ดขวาอะไรหนูไม่รู้จักแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยม้าเหมือนม้าใช่ไหม เดี๋ยวก็กินฉุดเราลงไปเรากินเขาเราเรียกเขามาคุยดีกว่าแล้วทีเดินไล่เขาขึ้นไปนี่แน่ ถ้าจะหลบฝนต้องไปไว้หน้าบ้านเราจะบางนะมันอันตราย ขาดแรงหน้าบ้านแก
เขาพูดทำไมมาตอนเนี้ย
มันมันดี จะกินตัวเนี้ย
คนไร้กา
เกิดเกิดมากินอ่ะ กินเข้าไปเรียบร้อย เฉียงเฉียงขึ้นไป เพราะตัวจะตายไม่สำคัญ ใช่ไหม กดเข้าไป ไม่เป็นไร กดเข้าไปอีก เดี๋ยวเราใช้หลักสูตรเติมเข้าไปเติมเข้าไปอย่างเดียวเติมเข้าไป ของของหมดก็เติมเข้ามาเราของมากกว่าตัวเลยก็บอกกินตัว ตัวเท่ากัน
โอ้โห มาแล้ว
นั่นเนี่ยเขาอันตรายมากเราก็รู้ๆอยู่ใครจะมาให้ตัวนั้นขึ้นมาได้ขึ้นไปกินเข้าไป
ไงล่ะ
อย่ารู้กันครับพี่ชาย ยังไงเราจะไม่ให้มาเข้ามาเหยียบนี่ เฮ้ย ดูผิดมองไม่ไม่มองไม่เห็นเม็ดตัวเองว่าผิดอยู่ตอนแรกมันขาดพอยกไปนี่มันขาดมือบางเม็ด
กินยาตัวเดียวกับผมเปล่า
ยาวของมันรุ่นใหม่ของคุณ
แรงกว่าใช่ไหม
อำนาจการทำลายมันน้อยกว่า
เล่นเยอะเลย
แทงนะครับนี่นะ
สนุกกัน นี่ขนาดเดือนเนี่ยเก็บตัวทีมชาติเดือนละหมื่นแปดนะ มาละหกร้อยนะ แต่ทุกเดือนนะ ที่ยัง
ใจสู้หรือเปล่านี่
อะไรอย่างนี้ป่ะ
จะถามพี่ชัยไหวไม่บอกมาครับ
ทำไมแค่ซ้อมได้เหรียญทองก็เป็นแสนอยู่แล้ว สมัยติดอยู่แล้วแม่งหกเหรียญได้กันเป็นกี่ล้านอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมครับ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรใช่ไหม
นี่แน่
อะไรอ่ะ ทำไมเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงเท่าไหร่
พี่
โอ้เป็นเลยอ่ะ
พี่ชายบอกวบเข้าไปเลย นี่แน
เฮ้ยให้กินเลยเหรอ
่ <laughs> ชอบชอบพี่ชายจริงๆเลย
ทำไงได้อะ
โบ้เลยอะพี่
มันต้องนะไม่ไหวแล้วแกล่อเราจะอยู่เลยเนี่ย
คนอะไร
กินทิ้ง กินทิ้งไปเลย ธรรมดา
เราจะให้มันสงบสงบ แกก็ไม่
ไม่สงบแล้วพายุมาแล้ว
กินสองนั่นของเราเราก็ไม่ได้กิน เราลีลาเยอะเดี๋ยวจะอดกิน แต่ขั้นกินไปเดี๋ยวเขาเลียออกมาสองลำ จะเบี่ยงวันนี้ไหมจะไม่กิน ยังไงคู่นี้มันจะทำสองไม่ทัน มันไม่กินกินเขาซ้อน
ไม่กินหรอกเบี้ยหงายแทบตายห่ามันไม่กินยังไงก็ไม่กินหรอกเขาไม่กินหรอกตัวนั้นน่ะ
กินกินกิน
ฝ่ายยังหงายได้เลือดตาแทบกระเด็น กินก็ต้องได้สอง
อ๋อ
เดี๋ยววัวมาให้คู่เว้ย ของฟรีชอบเฮีย
อ้าวในเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ต้องกิน โอ้พี่ชัยมีแต้มแล้วนี่นาเห็นแล้ว
อะไรชัยเมาอ่ะเนี่ย
ไม่มาเอาหรอกเขามีแต้มแล้วเขาจะเหวี่ยงตรงนี้ไปเพื่อไปปรับ ไม่ธรรมดา แกเลยตึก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  ตึกตึก
ผมเล่นไม่ไม่ไม่ถ้าเล่นไม่ไม่ไม่กินเบียร์ผมไม่เล่น
เฮ้ย
ผมกลัว
มันเมามันเมาเห
เมาไม่เมาไม่รู้อ่ะกินเบียร์
รอ เราไม่ต้องตายกันนี่
ยังไม่ค่อยอิ่ม
ช่วยเห็นหน้าผมนึกไม่ออก
หาปลากินดีกว่า
ผมก็มาก็แค่แค่แต่ผมไม่ได้เล่นนะ
ช่วยช่วยดู
มาตะแคงเรือให้
แทงเลยผมเลยใช่ไหม
ที่ทนายนัดนั่งเฉยๆดีกว่า แกคุยเรื่องไอ้อาไงเนี่ย
เฮไงเฮไงสนุกครับ
แกเพิ่งหัดเล่น
ได้นะมีเราเกมเราจะของ
โอ้ หัดเล่นทุกทีทุกทีหยอกเล่นหยอกเล่น
ผมฝั่งนู้นตะแคงเลยผมนะมีผมตะแคงเลย
คุยสนุกเฉยๆนะสนุกสนุกกันไม่ให้เครียดบรรยากาศไม่เครียด ไม่ไม่ผมดูผมได้ความรู้ด้วยไง ศึกษาความรู้
แต่ผมโรคจิตนะ คุณเอาแต้มไปให้หมดแต่ต้องเอาตังค์ทิ้งไว้หน่อย
<laughs>
ไอ้พี่ชัย นั่นขุนน่ะ
โดนกี่แผ่นแล้วเนี่ย โดนกี่แผ่นแล้ว
เขาเพิ่งจะแจกมาแผ่นเดียวเองครับ ไอ้ขุนเรามันก็อันตรายเหมือนกันนะกินนะแล้วมัน มันเกลียนนะ รู้มันต้องเห็นอย่างนี้ถึงจะมันนะ ชนะเขาไม่ได้ก็ให้มันตายตายไปซะเลยมันดี
เอามอสแซวนะ มอสแซวใหญ่ ไปกินต้องเล่นกันกินด้วยกัน ไปกินคนละกระป๋อง
ยกขึ้นมากันลุกนะครับพี่ ยกบังไว้ครับยกบังไว้ครับยกบังครับ พอดีป๊อก
แต่ต้องเมาอ่ะถ้าไม่เมา เธอมาไหนมึง แม่ไปทำแผล
ยิงเข้าไปเลยครับ
หาหมอ
มาได้เหรอ
ก็ไม่รู้ละ หาหมอเราไม่รู้อะ
น้าอลุมได้ไหม
แล้วนี่มา
เฮ้
เอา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 
ย
เอามันมันยุเราเอามันยุเราเองนะ
โอ้
มันยุเรานะโอ้โหมายืนดีเลย แต่นี้มันรอดได้ยอมมนุษย์นะพี่ชัย
มันจะดีเหรอครับ อ๋ออ๋อใช่มันมี
ไม่ไม่ดีได้ไงอ่ะ
โอ้โหมันมีมันมีแต้มหลังอีกแล้ว
โอ้โหโคนเคยอะไรมาใช้ไม่ได้หมด
แต้มนี้ของตุ๊กแสบ
รอดได้ก็ยอมมนุษย์นะ มาลุกเนี่ยมันต้องสรุปว่าเหลืออะไรแพ้อะไรชนะอะไรเสมอมันเดินง่ายเลย
มันมีแต้มหลังนี่นะอีกแต้มแต้มแต้มหลังกินเรียวนี่คือ
เออ มันไม่ทันไง เราเร็วกว่ากินไอ้เนี่ยเราได้เราได้ไงสองตัวเนี่ย
กิน
หมาตัวนี้เราติดไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันยังยืนต่อได้กันโจรกันนี่ไว้ก่อนตอนแรกที่ผมคิดแต่ผมไม่ได้คิดแต้มแบบผมไม่ได้คิดถึงแต้มนี้ไงที่ที่ผมเดินว่าทิ้งทิ้งตัวนี้เขาเดินไม่ได้ เอาเลย ปีนเข้าไป ที่ใช้แต่ถ้าเกิดกินแต้มนี้เขาตีกันเลย เอาใหม่ วันนี้เขาตีโจร
แหมมันเขี้ยวอ่ะมันเขี้ยวอ่ะ
มีแล้วเนี่ย
จนไหม แล้วลูกพี่ก่อนไม่ได้เหรอ
จะดีเลย
ผมว่าเป็นรองนี่แหละช้างเนี่ย
จริงๆก็เดินต่อนี่ไม่ดีเลย
ลุกเข้าไป แล้ว แล้วเราแล้วเราน่าจะไปร้องคนไปหนึ่งนะพี่ตุ๊ก ไม่เป็นไรสู้ต่อกินเข้าไป เนาะพอเขาเข้านี่ไม่ทันเรา
คิดไกล
ใช่ที่ผมเห็นมาตอนนี้อะ ที่ เดินสวับสวับไปเฉย ดูได้
มันจะมีกันเลย เอาเรือไปเลย
ต้องกินแล้วมั้งพี่ตุ๊ก
จริงจริง
กินแล้วมั้งกินกันไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเราขอกินก่อน
โอ้ยมีแพ้หรอก จริง
เอานี่ตัวไหม
เจ้าไม่มีแพ้หรอก
แต่ต้องตีให้เขายืนไม่ได้นะคุณ
เออ
ต้องตีก่อน
กดกดกินเบี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะอย่างนี้นะ
เออกดกินเบี้ยเนี่ย
ตัวนี้เราตกเราต้องม้วนเข้ามา
กดกินเบี้ยแล้วมาเนี่ย
โอเค
มันก็เปิดลูกไป
เฮ้ยเขาจะเล่นเราอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็โคนเสียบอย่างเงี้ยลูกท่าเรืออะไรมั่งอะไรเล่นอย่างนั้นเปล่า เรากันหนีมาอย่างนี้ <laughs> รู้ก็ยังไม่ใช่รู้แล้วเดินไปอีก
เหมือนเลยที่เบรกไกล
ยังได้บี้อยู่
ใช่นาทีนี้เขายังได้ดีอยู่
ได้บี้อยู่แต่ชนะเปล่าเราไม่รู้ แต่เขาได้บี้ เราหนึ่งสองเราสองทีหงาย
แต่เรือเรากดโคนอยู่พี่ตุ๊กเราไม่หนีเลยนะเราแบบแตะเรือนะเข้ามาเนี่ย
ไปเข้าอีก
เข้ามานะ
เออ ถอยมาที
ไปหัวพวกแล้วกัน
เชื่อผมไม่มีแพ้แล้วมันมั่วแล้วอ่ะ มันมั่วแล้วอ่ะ
ทำไมพี่ตุ๊กทำกับเพื่อนไปอย่างนี้
นี่มันมั่วแล้ว ไปแล้วคือมันหงายธรรมดามาช่วยผูกเริ่มไหลก็เสมอมานั้นเบี้ยตรงด้วย เบี้ยตรงด้วยตรงนู้นตรงกับตรงนี้ด้วย
มันก็ไม่ตรงได้เราคู่เทียมพี่ตุ๊ก
ไม่ใช่คือจังหวะ
อ๋อ
จะหงายมันตรงไง
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ยืดเรือไปก่อนแล้วกันนะ
ไอ้ทำไมไม่ เสียจะเดิน
เฮ้ยเราพลาดเดินไปแล้วพี่ตุ๊ก ไปแล้วกัน
จะเดินเมื่อกี้นี่รีบไปหงายเลย หงายเลยหงายก่อนนะเพิ่ม การหงายเรื่องการเพิ่มตัวเดิน
แต่ผมกำลังคิดว่าถ้าเราตีตีแล้วกวนเขาก็จะเสียทีเดิน
เดี๋ยวขุนเขาไปประกบได้ หงายไม่ได้เข้าไม่ทันนะ เขาไปหาพี่หงายแล้วตรงนู้นนะ
ลองดูเขาพี่ตุ๊กขอลองหน่อยลูก
อ้าว
ให้โอกาสเขา
ไม่ได้หงายเลย
ให้โอกาสเขาตีเราหน่อยลุกเข้าไป
อันนี้ไม่ได้หงายแล้ว
ของหงายตานี้ได้ไหม
นี้มั่วแล้วโต
ลุกครับ กลับไปดีกว่าพี่ใจ กลับไปเดือดแฟร์เพย์ ผู้หญิง
เฮ้ยมันผิดตาว่ะชัย
เขาเขาจะเล่นเขาจะเล่นแบบถูกหวยอีกแล้วอ่ะพี่ตุ๊ก พี่ชัยทำไมเขาเป็นคนแบบนี้วะ ไม่เอาอ่ะกลัว เฮ้ยแต้มนี้อันตรายอันตรายจริงนะเนี่ย ต่อเลย
โอ้ทีเดินหายไปที่มันเสมออย่างนี้แพ้ แพ้แน่นอน
แพ้เลยเหรอพี่ชัยเฮ้ยแพ้เลยเหรอพี่ตุ๊ก ลองดูดิ
แพ้ล้านเปอร์เซ็นต์ ช่วยฝั่งนี้เลยย้ายข้างเลย
ทำไมพี่ตุ๊กทำแบบนี้อ่ะ
ก็เธอเดินแบบ เธอเดินแบบมันไม่น่าเดินอย่างนั้นน่ะ เออเดินแบบ
พี่ตุ๊กทำอย่างนี้กับผมมันโหดร้ายไปนะ
ไปเข้าไปนะ
เออเฮ้ย
เป็นไงอาจารย์ตุ๊กสอนได้เด็กอ้าว
เปิดลุกก็ไปดิโมโห
โอ้โชว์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 
ทำไมพี่พี่ตุ๊กทำหวยหนึ่งเนี่ยต้องได้นับก่อนก่อนแพ้อย่าลุกเข้าไป กินผมก็เอาเรือกินขุนพี่ชัย
อยู่ไอ้ชัย
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยว
เอ้ยอย่าทำอย่างนั้นดิเดี๋ยวก่อน ลูกอีสองนี่นะ มาเด้มาเด้ ทำทำ ต้องลุก สามลุกเข้าไปอีก
คิดอะไรอยู่จะปวดหัวใจห่า
ลองลุกไปดิ
เอ้ยเนี่ย อู้ปวดหัว
ไม่ดีมั้ย
คนเบี้ยหงายเรือมีรูปจมอยู่ห้าลูก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ม้าเม็ดเรือมีรูปจมอยู่เจ็ด
อย่าพึ่งดิผม
ไม่รู้จะเลือกตาไหนผมเลือกสองตาเนี่ย
ลูก เนี่ยแล้ววิ่งไปหาเรืออย่างเดียวเลย
ลูกอีกทีครับสี่
เราวิ่งไปหาเรือเลยอ่ะมันเข้าเหลี่ยมแล้วอ่ะ มันโดนโคนเม็ดเรือแล้ว
ขึ้นบนไม่ได้ มันจนมาแล้วนะ หนีไปไหนหนีไปไหน
ห้าครับเนี่ย
โอเบานะโอ
ไม่เบาแล้ว ไม่เบาแล้ว
เปิดตาไหน
เราจะตายอยู่แล้วเราเบาไม่ได้แล้ว มีดีมีดี ขึ้นดีนะ หก เนี่ยไปเลย ไม่ดีมากพี่ชัย มันรุนแรงเกินไป คนชอบชอบกันเขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอก พี่ตุ๊กก็เป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนโหดร้าย ลงรู้อีกนะ
ใช่เรื่องมันลุกคำพาเรือของเจ็ด
ก็ลองดู
ไม่เอาลุกไปแล้วเจ็ด
เอาทำไมลองดูไง
เฮ้ย
เรายังลุกได้ทีหนึ่ง
ใช่
โคตรตื้อเลย
โอ้เรายังยังล่อก็ได้ทีหนึ่งโอ้ตุ๊กนี่ไม่รู้เรื่องเลยจริงเลย
เขาไม่เข้าใจอะไรเลยพี่ตุ๊กเนี่ย
โคตรตื้อเลย
ยังได้ทีมันมันมีหลายตา
แปดครับ ใช่เราก็โยนเข้าไปกันเป็นสิบแปดต้องฉีก ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
เอาไหมอ่ะไอ้เนี่ย แม่เรียกตายแล้ว
นี่ครับนี่เด็กมันห้าวอ่ะเด็กมันท้าด้วยอ่ะ ไม่ใช่เอาอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อย่างนี้แน่นอน เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมท่านเป็นคนแบบนี้
ตายผมต่อเนี่ย
หืม สองครับ
เฮียทำแต่ปั๊มเหรอ ก๊อกทำไหม ก๊อกน้ำทำไหมก๊อกน้ำอ่ะ
นี่ต้องดูตามเด็ดนี่ลุกกันสิบสามครับ
ไอ สต็อปวาล์ว
ยอมครับ
อันนี้
ไอ้ที่สายฉีดมันหลุดออกมา
พี่ตู้เคยทำอยู่
จริงเหรอพี่ตุ๊ก
เหมือนมันโดน แรงดันน้ำปุ๊บมันหลุดออกมาเลย